สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการทำไข่ตุ๋นนะครับผม เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากไปกินข้าวนอกบ้านไม่อยากไปซื้อกินนะครับผมเราก็สามารถทำกินเองได้เลยนะครับผมเป็นเมนูที่ใช้เวลาน้อยครับและแน่นอนครับไข่มีกันทุกบ้านครับผมและยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลยครับผมสำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมนะครับ ก็จะมีไข่ไก่ครับแล้วก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็แครอท แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำซุปครับผม
ครับสำหรับส่วนของอุปกรณ์นะครับ จะมีเขียงมีมีด มีตะเกียบไว้สำหรับคนไข่นะครับ แล้วก็มีถ้วยใส่ไข่ตุ๋น หม้อสำหรับต้มน้ำซุป แล้วก็หม้อนึ่งครับผม
ครับผมสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำนะครับหนึ่งครับผม ตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับ แล้วใช้ตะเกียบคนให้เข้ากันนะครับผม คนเบาๆครับ เมื่อคนไข่เข้ากันเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเติมน้ำซุปนะครับ น้ำซุปนี่เราจะเติมเป็นสามเท่าของไข่ครับผม และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วคนเบาๆให้เข้ากันครับ ใส่เครื่องเคียงเป็นแครอทครับผม เมื่อเราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้ตั้งหม้อนึ่งนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วจึงนำไข่ลงไปนึ่งครับผมจากนั้นนะครับเมื่อเราเตรียมไข่ตุ๋นเสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งหม้อนึ่งแล้วรอให้น้ำเดือดนะครับจึงนำไข่ลงมานึ่งครับผมตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับแล้วก็นำไข่มานึ่งเลยครับผม ปิดฝานะครับนึ่งไว้สิบถึงสิบห้านาทีนะครับจนไข่สุกครับ เมื่อไข่ใกล้สุกแล้วนะครับเราก็จะมาโรยต้นหอมผักชีนะครับผม จากนั้นปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้อีกสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ ครับผมผ่านไปสิบห้านาทีนะครับไข่ตุ๋นของเราก็เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนื้อไข่ตุ๋นก็จะเนียนน่ากินเลยครับ ครับผมเป็นยังไงครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับผมนะครับไข่ตุ๋นก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการนะครับก็คือมีโปรตีนนะครับช่วยเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกายครับมีธาตุเหล็กนะครับช่วยบำรุงเม็ดเลือดแดงครับมีฟอสฟอรัส แล้วก็แคลเซียมนะครับเสริมสร้างกระดูกและฟันครับมีวิตามิน เอ วิตามิน บี ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะครับผม ครับผมก็สามารถนำไปลองทำตามกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ